สวัสดีครับวันนี้ก็ผมอยู่กับผมครับ Nawut นะ ตกปลาข้างทาง กบเลียรุ่นน้ำแตกนะฮะ เรียบร้อยครับ จบครับ จบเกมครับ เต็มคำแล้ว เรียบร้อยครับ ไม่ต้องส่งกันเลยทีเดียว อย่างเงี้ยฮะเต็มคำครับ นี่ไงครับ เรียบร้อยครับ ขอแค่กัดครับ อย่าบอกไอ้ดาบนะ เหมือนไอ้ดาบเลย นั่นไงไอ้ดาบตัวเดิมครับ ไอ้ดาบตัวเดิมอีกแล้วครับตัวเดิมเลยเนี่ย ตัวเดิมเลย กูว่าแล้ว นี่ครั้งที่สองเลยเจอมันเนี่ยที่ตัวเดิมที่เดิมเลย โอ้ ปล่อยนะฮะ ครั้งที่สองนะฮะครั้งแรกน่าจะอาทิตย์ก่อนนะฮะที่ได้ที่มันกัดผมตัวเดียวเลยตัวเดียวกันเลย จำหน้ามันได้เลย เดี๋ยวจะมี